ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่เข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่Nakarin มีดหมอได้เข้ามาพบปะพูดคุยหรือว่าเข้ามาทักทายกับแฟนคลับทุกๆท่าน และก็ที่สำคัญก่อนอื่นผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง นะก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ได้นำเอาเป็น มีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะนำมา ให้ท่านผู้ชมนะครับหรือว่าให้แฟนคลับทุกๆท่านได้ รับชมนะครับนะก็เนื่องจากว่า หลายๆคลิปหลายๆวิดีโอนะครับที่ผ่านมาก็จะเป็น เน้นเป็นมีดปากกาสลิกานะ เอามาให้ท่านได้รับชมไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ หรือจะเป็นมีดยุค กลางของท่านแล้วก็เป็นมีดยุคปลายของ ครูบาอาจารย์นะครับนะ ของเรานะครับมาให้ท่านได้รับชมนะ แต่สำหรับวันนี้ก็จะนำเอาเป็น มีดเล่มนี้นะครับเป็น ด้ามไม้ฝักไม้นะ มีความยาวก็รวมด้ามฝักก็อยู่ที่ประมาณ9นิ้วนะครับจะมาเปิดให้ท่านได้รับชมนะส่วนที่วางไว้จะเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่ แล้วก็มาวางนะครับนะเปิดนะให้ท่านได้รับชมก็จะเป็นมีด ด้ามงาฝักไม้นะครับนะ เอาล่ะครับวันนี้นะครับก็จะ ใช้เวลาไม่เยอะนะครับในการที่ ทำคลิปนี้นะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตจะหยิบมีดเล่มนี้นะครับมาให้ท่านได้รับชมเลยดีกว่านะ เป็นมีดด้ามไม้นะครับนะฝักไม้นี่นะ ที่สำคัญนั้นเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ ในยุคต้นๆนะครับนะในยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ พูดถึงมีดยุคต้นนั้นก็ จะเป็นที่ทราบกันดีนะครับนะเป็นมีดที่ยังไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนในยุคนั้นนะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นศิลปะบ้านๆนะ เป็นช่างชาวบ้านว่ากันง่ายนะครับนะก็ สร้างขึ้นมาในยุคนั้นนะครับนะ ก็ใครอยากจะได้รูปแบบนะครับแบบไหนอย่างไรก็สั่งช่างตีนะ สั่งช่างตีนะครับนะเพราะนั้น รูปแบบในยุคต้นๆจึง ไม่มีเขาเรียกว่า เป็นที่ตายตัวว่ากันง่ายนะครับพูดง่ายว่ายังไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนนะ ใครอยากจะได้แบบไหนก็สั่งตีแบบนั้นนะครับนะก็ เรียนทุกท่านไว้แบบนั้นนะครับนะ ฝักนะครับเป็นฝักไม้นะครับแล้วก็รัดด้วยหวายนะ รัดด้วยหวายแล้วก็ ตรงโคนของฝักนี่จะเป็น โลหะนะครับนะเป็นโลหะนะ นี่นะครับก็ผสมกับทองเหลืองนะ ก็มีผสมเงินบางๆต้องบอกอย่างนั้นนะ นี่นะครับก็ มีความหลากหลายนะในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับนะ เฉพาะใบนะของมีดเล่มนี้ก็อยู่ที่5นิ้วนะครับรวมด้ามฝักก็ โดยประมาณก็คือ9นิ้วนะครับ9นิ้วเดี๋ยวจะมาเปิดให้ท่านรับชมเอาล่ะครับพอเราดูในส่วนของภายนอกนะครับนะ ไปแล้วก็ ลองมาดูในส่วนของภายในนะครับนะ ภายนอกเราก็ได้เห็นเราก็ได้ประจักษ์กันด้วยสายตานะ อันแหลมคมของท่านนะครับนะก็ได้เห็นแล้วล่ะว่ามีความเก่ามากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะ ขนาดหวายที่ท่านเห็นอยู่นะครับยังแทบจะผุนะ ยังแทบจะผุเลยนะครับนะก็มีความเก่านะ ก็ อยู่ที่ มุมมองของแต่ละท่านนะครับนะ ว่าจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนะ ก็คนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ ก็จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคม ไม่ว่าเขาจะมองไปในมุมไหน จุดไหนอย่างไรก็เห็นเต็มไปด้วยดวงดาวนะครับนะ เพลานภาไปหมดนะ อันนี้ก็อยู่ที่เรื่องของการมองนะครับนะ เอาละพอเราดูในส่วนของภายนอกนะครับไปแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตจะซูมนะครับนะ ซูมสุดเลยนะครับให้ท่านได้เห็น รายละเอียดนะครับรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับ ภายในของมีดนะ นะครับนะ มีดเล่มนี้นะครับเป็นเสมาใบโพนะตอกลายเสมาใบโพครึ่งใบนะ นี่นะครับ เป็นมีด ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ เป็นเสมาใบโพครึ่งใบที่สำคัญนั้น ใบนะครับจะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะ ความเก่าของสนิมนะ นี่นะครับนะพยายามจะ หมุนนะครับนะ ค่อยๆเคลื่อนค่อยๆเลื่อนให้ท่านได้ ดูนะครับในเรื่องของความเก่าและความเป็นธรรมชาตินะ ที่สำคัญนั้นก็คือความเป็นจริงนะ ถ้าจะเก่าก็ต้องเก่าให้จริงถ้าจะมีความเป็นธรรมชาติก็เป็นธรรมชาติให้จริงว่ากันง่ายนะ นะครับนะที่สำคัญมีดทุกเล่มนะครับจะไม่มา เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะก็ตามสภาพจริงนะครับนะ เลือกมาแบบไหนนะครับนะ ก็จะอยู่กับผมแบบนั้นแหละนะครับนะที่สำคัญผมก็จะรักษาความเดิมๆนะเอาไว้นะครับนะ ร่องเลือดนะครับท่านจะเห็นได้ว่านะครับการเซาะการตอกด้วยมือนะครับนะท่านจะเห็นว่าเป็นรอยฟันปลานะ เหมือนกับเป็นรอย แนวเซาะนะครับนะเป็น ไม่ได้สม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็บ่งบอกการเซาะการตอกด้วยมือนะครับคนในยุคนั้นสมัยนั้นนะ นี่นะครับนะก็สันมีดก็จะหนานะครับนะ ปลายเรียวค่อนข้างที่จะ คลาสสิกเลยทีเดียวนะครับนะ นี่นะมีความเป็น ธรรมชาตินะครับมีความเก่าก็พอสมควรนะก็เอามาให้ท่านดูนะครับนะลองเข้ามาเยี่ยมชมดูนะครับคนจะบอกว่าดีหรือไม่ดีนั้นผมว่า คงไม่ใช่คนพูดนะครับคนพูดเดี๋ยวก็จะไปบอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้ก็กลายเป็นพูดเองเออเองนะ ไปชงเองกินเองว่ากันง่ายนะครับนะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองเข้ามานะครับนะเข้ามา เยี่ยมชมแล้วก็ที่สำคัญนะครับติชมเข้ามาได้นะติชมเข้ามาได้นะครับเห็นตรงไหนเป็นอย่างไรก็ หรือว่าเมื่อชมแล้วนะครับนะหากท่านเห็นว่าดีจริงๆหรือว่าเป็นประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหน หรือว่าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะติดต่อสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 ก็ ติชมกันเข้ามาได้นะครับนะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับนะในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ได้ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะก็เนื่องจากว่าส่วนใหญ่คนที่ถามเข้ามานั้น ก็อยากจะได้คำตอบเพียงคำเดียวนะครับนะจริงๆมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบดูเหมือนว่าจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตนะก็จะไม่ได้ตอบให้นะครับนะก็เรียน กันตรงๆแบบนี้แหละนะครับนะ เรียนกันตรงๆแบบนี้นะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้ามนิดหนึ่งนะครับนะ ก่อนไปด้ามก็ดูในส่วนของกันนะครับกันเป็นโลหะนะครับนะ แท้ๆเลยนะครับนะเป็นโลหะจริงๆเลยนะครับนะที่สำคัญเป็นจุดที่รวบรวมนะเป็นจุดสำคัญว่ากันง่ายนะครับได้รวบรวมมวลสารสำคัญเช่นเกศาของหลวงพ่อหรือว่าจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดก็ดีนะ ผงต่างๆนะครับที่หลวงพ่อท่านได้ทำการปลูกเสกเอาไว้ก็ถูกบรรจุเข้าไปในแกนกลางหรือว่าในกันนี่แหละนะครับเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะถูกปิดด้วยข้างนี่นะ ตามที่ได้ซูมให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนะครับนะก็อยู่ในสภาพแบบนี้นะ ก็เป็นอันว่ากันนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญมากๆนะครับนะ ด้ามนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งนะ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับที่สำคัญก็ลองดูนะครับว่า เป็นมีดที่ได้ผ่านการใช้งานนะครับมาค่อนข้างที่จะโชกโชนนะ ก็เป็นมีดที่ตามกาลเวลานะครับนะเพราะว่าผ่านกาลเวลามาค่อนข้างยาวนานนะ ก็อยู่ในสภาพแบบนี้นะครับนะก็ มีรอยเขาเรียกว่าผุรอยล่อนนะครับนะ ก็คือออกไปบ้างนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับนะตามกาลเวลาว่ากันง่ายนะ มียุคต้นของหลวงพ่อเดิมนี่ก็จะถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2450 นะครับเป็นต้นมานะจนถึงปีพ.ศ. 2470 นะ อันนี้ก็ <coughs> เรียนทุกท่านนะว่าอย่างนั้นนะครับนะ ทีนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้เราดูในส่วนของภายนอกนะครับนะของฝักนะครับนะไปนะ ทีนี้ก็อยากให้ท่านได้ชมในส่วนของภายในบ้างนะครับข้างนอกที่เราเห็นว่าก็เก่าอยู่แต่ข้างในนั้นเก่ายิ่งกว่านะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะข้างในของฝักเนี่ยนี่ว่ามีรอยผุนะ นี่นะครับนะก็อยากให้ดูนะครับไหนๆดูกันแล้วก็ดูให้มันชัดๆดูให้มันทุกแง่ทุกมุมดูให้ทุกจุดว่ากันง่ายนะครับนะ เมื่อท่านดูแล้วเมื่อท่านเห็นแล้วนะครับนะคนตัดสินใจก็ไม่ใช่ใครนะครับนะก็เป็นตัวท่านเองนะ ก็เมื่อเห็นว่าดีนะครับนะก็มีประโยชน์หรือเห็นว่าใช่ว่ากันง่ายนะครับนะ เห็นว่าดีนะครับเราต้องเป็นผู้เลือกนะครับนะก็หมายความว่าเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ไปไว้ในครอบครองนะครับนะ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นก็ช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นก็ยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลยและจงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็ เมื่อเราเห็นว่าดีแล้วนะครับนะคนที่ตัดสินใจเลือกนะครับนะก็ เป็นท่านผู้ชมนั่นแหละนะครับนะ ก็โดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับที่กำลังมองหาก็เรียกว่า มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะก็ ถือว่าท่านมาถูกที่ถูกจุดถูกคนนะครับนะผมเองก็เป็นสายตรงของหลวงพ่อเดิมนะโดยเฉพาะมีดหมอนะครับนะ จะ ได้เก็บและก็ได้รวบรวมเอาไว้ค่อนข้างที่จะพอสมควรนะครับนะหากท่านไหนต้องการที่จะ ขอแบ่งนะครับก็ด้วยความยินดีนะครับที่จะแบ่งปันนะครับนะ ก็ลองไล่ดูนะครับนะผมทำ EP ไว้เยอะนะครับนะพันกว่าแล้วนะ นะครับนะสนใจตรงไหนนะครับก็แคปหน้าจอมาดูได้นะครับนะ แคปหน้าจอมาดูได้ก็ สนใจเล่มไหนนะครับนะก็ได้ความยินดีนะครับนะให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะก็โทรเข้ามาได้ทุกวันนะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ13กับ39วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าหรือจะเป็นท่านใหม่ๆนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมหากท่านชมแล้วท่านเห็นว่า ดีนะครับแล้วก็มีประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษานะครับหรือว่าเยี่ยมชมนะ เมื่อเห็นว่าดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับนะก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ หรือท่านใหม่ๆนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับหากท่านชมแล้วเมื่อท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าเก็บปัญหาอย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ